The Media Gossip EP 2 The Media Gossip แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่ CK ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการมาเป็นวิทยากรให้กับ The Media ในวันนี้
happy ครับผมว่าวงการหลากหลายดีครับ บางคนอยู่ในภาครัฐใช่ไหมบางคนอยู่ในภาคเอกชน บางคนอยู่ในภาควงการบันเทิง ผมว่า mixture ที่ดีมากๆครับ
มีอะไรอยากจะบอกนักเรียนของ The Media รุ่นที่ 6 ของเราในวันนี้ไหมคะ
ผมอยากให้ทุกคนกล้าในการคิดว่าตัวเองเป็นความเปลี่ยนแปลงได้ เราไม่จำเป็นต้องรอความเปลี่ยนแปลงอะไร เรามีพลังมากกว่าที่เราคิดครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบกล้าในการคิดว่าตัวเองเป็นความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นครับ
The Media Gossip และตอนนี้เราอยู่กับ
โตชิริติชิโร่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเข้าคลาสกับคุณ CK ในวันนี้
ดีมากครับ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจริง ๆ ที่จะบอกให้คนไทยเราทุกคนต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เปิดโลกขององค์ประกอบมาก ๆ นะ ต้องบอกงี้ ทุกคนสามารถเป็นแบบผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวเราเอง โลกมันไปไกลมาก
เป็นการบรรยายที่สนุกจริง ๆ แล้วก็งานปาร์ตี้อย่างที่เห็นนะ ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมานะครับ คือได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ความสนุกความบันเทิง แล้วก็เพื่อนฝูงน่ารักทุกคนครับ
เรียนเต็มที่สนุกก็เต็มร้อย ทุกคนวันนี้เต็มที่มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยากูซ่าเป็นโชกุนหรือเป็นองเฮานะครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดงานในวันนี้
เหนื่อยอย่าทำอย่างนี้เลยไม่มีความสุขหรอกอยากจะบอกทุกคนว่าหนีไปครับ
แต่ว่างานออกมาดีมากเลยนะคะ เมื่อกี้รู้สึกแบบว่า
ดีเพราะว่าไม้แขวนด้วยหลักหน้าตาที่เราค่อนข้างทรงเดียวกับเคนดัลเจนเนอร์บวกกับจีจี้ฮาดิดผลรวมเลยออกมาเป็นเฟรมสุดท้าย
อันนี้ไม่ใช่ ถ้าพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ลาบส้มตำซุปหน่อไม้ครับ
ต้นซากุระแล้วกันค่ะดูใส
ออนเซ็นครับผม
แฟชั่นชินจูกุฮาราจูกุเราก็ต้องนึกถึงความคิดคุอโนเนะค่ะ
นึกถึงแซลมอนค่ะเป็นสายกิน
นึกถึงซูชิค่ะสายกินเหมือนกัน
Hello Kitty แน่นอนค่ะ
ออนเซ็นอะไรอย่างงี้
ผมรักนะครับผม
โอ้ยบ้านะ
ใช่ครับ AV
หนัง AV เอ้ยไม่ใช่ ขอไปฟูจิซูชิค่ะ
ภูเขาฮิมาลัย
โอ๊ยมาอาหารขนาดนี้แล้ว ถ้าเปรียบเทียบเป็นเมนูหนึ่งเมนูคิดว่าตัวเองเป็นเมนูอะไรคะ
เอาเป็นแซลมอนซาชิมิแล้วกัน เพราะว่ากินสดๆแล้วมันอร่อยนะครับ
โอ้
เป็นซาซิมิแล้วกันค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
สดค่ะสด
ซูชิ เพราะว่าอร่อยทุกคำค่ะ
แซลมอนแซ่บแล้วกันค่ะเพิ่งกินเมื่อกี้
<laughs>
เหมือนกันเลยค่ะแซ่บสองตัวอยู่ในจานเดียวกัน
ปลาทูน่าแซบก็ได้ค่ะ
แซลมอนย่างละกันกินทุกเช้าเลย
ซูชิแซ่บๆอ่ะอุ้ยอาหารญี่ปุ่นไม่ค่อยมีอะไรแซ่บๆเลยอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนแซ่บอ่ะ
ผมเป็นโอมากาเสะแล้วกันนะครับผม เสิร์ฟได้หลากหลายเมนูแล้วกันครับ
เป็นเนื้อย่างโกเบครับ เนื้ออร่อยต้อง A5 ครับ
ไม่ได้ขายสเต็กใช่ไหมคะ
ไม่ได้ขายครับ
ซูชิบนตัวค่ะซูชิ
ปลาดิบได้ปะ
มันดิบดีอ่ะ
เป็นซูชิโอโทโร่แล้วกันนะฮะทั้งเด็ดทั้งมันฮะ
ก็ต้องปลาไหลเลยนะครับ เพราะว่าไหลลื่นนะ
โอ้
น่าจะเป็นเมลอนนะ หวานมาก
คิดว่าใครที่แซ่บเหมือนวาซาบิที่สุดในสายตาเราคะในวันนี้
ก็อาจจะต้องยกให้กับพี่มะตูมนะคะ
โหจะมีใครอ่ะดีเจมะตูมนี่ครับโหแซ่บที่สุดในงานแล้วตอนนี้
คงต้องเป็นพี่คอปอะค่ะ นางคือ six pack seven pack eight pack 11 pack ไปเลย
ต้องเป็นภรรยา director แล้วค่ะ พี่โน้ตแน่นอนวันนี้เขามาในธีมแบบ mermaid คืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอน
ลีด้าค่ะบริด้าเขียวมันวาซาบิถูกติ๊กมาก
งานนี้ก็ต้องเราแล้วไหมอ่ะ
ไม่พี่ก็น้ำเพชรนะคะแล้วก็น้อง
ยังไงก็ต้องพวกเรานี่แหละ
แทบจะทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าทุกคนนี่ใส่ชุดแบบว่าตรงธีมจัดเต็มมาแทบทุกคนเลยฮะ
ผมขอแยกเข้าไปชิมข้างในก่อนได้ไหมครับถ้าชิมแล้วจะเดินมาบอกได้ไหมฮะ
ขอหนึ่งคำในภาษาญี่ปุ่นให้หน่อยค่ะวันนี้โดโซริยูชิเกะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
อาริกาโตโกไซมา
สุโกย
เฮ้ยคนชั่วคิดออกคำเดียว ให้นะคะโอเคありがとう
อีกอีกอีกใจตายไหม
คิมูจิ
The Media Gossip และตอนนี้เราอยู่กับทีม ทีมโอซุมิมีอะไรอยากจะบอกกับทีมคู่แข่งไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากให้หันไปดูนี่ค่ะ อันนั้นคือคำตอบของเราค่ะ แสดงว่าเขาสู้เราไม่ได้แน่นอนเขากลัวเราแล้ว
ทุกคนยังมองโอซามิเป็นคู่แข่งอีกเหรอ ไม่ควรมองเราเป็นคู่แข่งครับ ควรมองเป็นต้นแบบได้แล้วนะครับ
The Media Gossip ซุบซิบหลังไมค์พบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย The Media Gossip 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 The Media Gossip.